เคยไหมคะที่ต้องสอนร่วมกับผู้ป่วยจริง แล้วกังวลว่าผู้ป่วยจะไม่สามารถมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำการเรียนการสอนให้กับนักเรียนของเราได้ ลองมาเปลี่ยนวิธีกันไหมคะ ใช้วิธีการสอนที่ทดแทน หรือเพิ่มเติมประสบการณ์การดูแลผู้ป่วย โดยที่นักศึกษาได้ความรู้จากการลงมือปฏิบัติ ด้วยสถานการณ์จำลองที่ผู้สอนออกแบบไว้ นั่นคือ Medical Simulation Based Education นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงสโรชา หรือว่าแพรวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง Simulation กันค่ะ การเรียน Simulation ใช้หุ่นจำลอง Mannequin หรือผู้ป่วยจำลอง Simulate Patient อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันเราจะเรียกว่า Hybrid Simulation ซึ่งข้อดีก็คือการเรียน Simulation เนี่ยสามารถที่จะทำซ้ำได้ ประเมินผลได้ สอนได้ตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ จากประสบการณ์การเรียนการสอน นักเรียนกว่า 90% ชอบการเรียนการสอนด้วย Simulation มากค่ะ หุ่นจำลองที่นำมาใช้มีหลากหลายแบบด้วยกัน Low Fidelity เป็นหุ่นใช้ฝึกหัตถการเฉพาะส่วน หรือที่เรียกว่า Part Task Trainer เช่น เจาะเลือด หรือใส่ท่อช่วยหายใจ High Fidelity Simulation จะมีความซับซ้อนมากขึ้น ใช้หุ่นร่วมกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยสร้างสถานการณ์เสมือนจริง ศูนย์การเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์เสมือนจริงรามาธิบดี Ramathibodi Academy of Simulation for Medical Education หรือ RASME ตั้งอยู่ที่อาคารพรีคลินิก มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 6,050 ตารางเมตร ห้องเรียนกว่า 50 ห้อง ครอบคลุมพื้นที่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 ปัจจุบันก่อสร้างเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการเก็บงานระบบ หุ่นอยู่ในระหว่างการจัดซื้อ และเรามีทีมงานที่ช่วยดูแลการเรียนการสอนทั้งหมด 6 ท่าน เพื่อช่วยให้การเรียนการสอนแบบเสมือนจริงของท่านเป็นไปได้อย่างดีที่สุดสำหรับนักเรียนของคุณ ด้วยความร่วมมือจาก 3 ภาคส่วนคือ ห้องปฏิบัติการทางคลินิก หรือ Skill Lab โครงการปฏิบัติการช่วยฟื้นชีวิต หรือโครงการ CPR และพวกเรา RASME ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาก่อนปริญญาและหลังปริญญาของบุคลากรทางการแพทย์ ก็สามารถสนุกและท้าทายขึ้นได้ หรือจะเป็นการพัฒนาการสอนด้านคุณภาพผู้ป่วย เช่นความปลอดภัยของผู้ป่วย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แพรวอยากขอเชิญชวนอาจารย์มาช่วยกันพัฒนาแผนการเรียนการสอน เริ่มต้นจากมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ แผนการสอนก็สามารถลงมือได้แล้วค่ะ สามารถขอรับคำแนะนำและบริการได้ที่ 02-839-5100 แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย